好想你。
เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ ตอนที่สอง รูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติ
你不要生气，是不是？
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกันอีกครั้งนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ รูปคลี่ของปริซึมนะครับนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าปริซึมเนี่ยจะมีด้วยกันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แล้วก็การเรียกชื่อปริซึมเนี่ยเราจะเรียกตามหน้าตัดหรือฐานนั่นเองนะครับ หน้าตัดหรือฐานของปริซึมก็จะมีด้วยกันสองด้านนะครับ และก็หน้าข้างหรือด้านข้างของรูปปริซึมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสมอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปปริซึมสามเหลี่ยมกันนะครับรูปปริซึมสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อเราคลี่ออกมานะครับ คลี่ออกมาจะเห็นว่า หน้าตัดหรือฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ คลี่ออกมาก็จะได้รูปสามเหลี่ยมสองรูป และก็ด้านข้างนะครับ หรือหน้าข้างของปริซึมสามเหลี่ยมจะมีด้วยกันทั้งหมดสามด้านที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ต่อมานะครับปริซึมสี่เหลี่ยมบ้างนะครับ ปริซึมสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะเรียกปริซึมสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือชนิดนี้ว่าลูกบาศก์นั่นเองครับ การคลี่ของลูกบาศก์นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเท่ากันทุกด้านนะครับ มีทั้งหมดหกด้านนั่นเองนะครับ คลี่ออกมาเลยนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการคลี่ลูกบาศก์ต่อมามาดูการคลี่ของรูปพีระมิดกันบ้างครับ การคลี่ของรูปพีระมิดเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูนะครับ อย่างเช่นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม และก็หน้าข้างของพีระมิดจะเป็นสามเหลี่ยมเท่านั้นใช่ไหมครับ เมื่อเราคลี่ออกมานะครับ เราจะได้ฐานเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม และหน้าข้างนะครับ จะประกอบด้วยสามเหลี่ยมทั้งหมดสี่ชิ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือรูปคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ต่อมามาดูพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมกันบ้างครับ พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนะครับ ฐานก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยม และก็หน้าข้างของรูปพีระมิดก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง นี่ก็คือรูปคลี่ของพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ต่อมารูปคลี่ของทรงกระบอก รูปคลี่ของทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า จะมีหน้าตัด นะครับเป็นรูปวงกลม เมื่อเรานำหน้าตัดคลี่ออกมานะครับก็จะได้วงกลมทั้งหมดสองรูปนะครับ วงกลมสองรูปนี้จะมีขนาดที่เท่ากันทุกประการนะครับ และก็ผิวข้าง ผิวข้างของทรงกระบอกเนี่ย เมื่อเราคลี่ออกมาก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับปรากฏได้ดังรูปต่อไปนี้ นี่ก็คือรูปคลี่ของทรงกระบอกนั่นเอง ต่อมารูปคลี่ของกรวยกรวยหรือโคนนะครับนักเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าฐานของกรวยจะเป็นรูปวงกลมเท่านั้นนะครับเมื่อเราใช้กรรไกร ตัดนะครับตัด ผิวด้านข้างของกรวยนะครับตัดขึ้นไปจนถึงยอดของกรวยนะครับก็จะได้ลักษณะดังรูป นะครับ นี่ก็คือลักษณะ รูปคลี่ของกรวยนั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตนะครับไม่ว่าจะเป็นปริซึมพีระมิด ทรงกระบอก และกรวยนะครับ ลักษณะของรูปคลี่เนี่ยจะมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองทายรูปคลี่ต่อไปนี้นะครับว่าเป็นรูปคลี่ของเรขาคณิตชนิดใด ตัวอย่างที่หนึ่งครับ รูปคลี่ต่อไปนี้ เป็นรูปคลี่ ของ รูปทรงเรขาคณิตชนิดใด รูปนี้จะประกอบด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่มีขนาดเท่ากัน สองรูปเห็นไหมครับ และก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งหมดสี่รูป เมื่อเราลองพับรูปคลี่นะครับตามรอยประเราก็จะได้เป็นรูป ปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเอง ปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับที่มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และหน้าข้างหน้าข้างของปริซึมนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบเลยนะครับว่าจะได้เป็นปริซึมสี่เหลี่ยม ตัวอย่างที่สอง นักเรียนจะสังเกตว่า จะมีรูปสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด สี่รูป และรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป ถ้านักเรียนลองพับ ตามรอยประ จะได้เป็นรูปอะไรเอ่ย นะครับที่มีด้านข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยม แน่นอนครับ เมื่อเราลองพับตามรอยประแล้วเราจะได้เป็นรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สามครับ รูปอะไรเอ่ย ประกอบด้วยสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการสองรูป และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามรูป เมื่อเราพับตามรอยประ เราจะได้เป็นรูปปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ตอบไปเลยปริซึมสามเหลี่ยม ต่อมารูปที่สี่ครับ รูปอะไรเอ่ย ที่มีสามเหลี่ยมทั้งหมดสี่รูป เมื่อเราลองพับตามรอยประแล้ว เราจะได้เป็นรูปพีระมิดครับ ฐานสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถลองตัดกระดาษแล้วก็พับตามรอยประได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่ครูแสดงให้นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันเลย การบ้านนะครับ ครูก็นำมาจากในหนังสือเรียนในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้นะครับ มีรูปภาพทั้งหมดสี่รูปนะครับ ให้นักเรียนบอกชนิดของรูปเรขาคณิตสามมิติ จากรูปคลี่ที่กำหนดให้ว่าได้เป็นรูปทรงเรขาคณิตชนิดใดนะครับ ตอบให้ชัดเจนนะครับ ทำเสร็จแล้วก็อัปโหลดลงไปในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
你不要生气，是不是我爱你这一句？我的所有情绪全部都是你，没理由的要在一起。